สวัสดีครับ ผมช่างจาจากค่ายซามูไรนะครับ ก็มาพบอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีบรรจุกระสุนเข้าโม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโม่อลูมิเนียม สิบสอง นัดนะครับ เสื้อเป็นอลูมิเนียมฮะแล้วก็เฟืองก็เป็นอลูมิเนียม จะมีฝาเป็นอะคริลิกนะครับ ตัวนี้มีไซส์เดียวนะครับ มีสองสีนะฮะสีน้ำเงินกับสีแดง วิธีบรรจุนะครับก็คือผมจะ เปิดตัวนี้นิดนึงครับ นะฮะตัวนี้จะเป็นปุ่มล็อกฝานะครับ นะฮะพอเราเปิดปุ๊บเราก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะหมุนมาเลยจนสุดเลยนะครับ พอสุดแล้วปุ๊บเราจะเห็นด้านหลังเป็นรูแบบนี้นะฮะ ผมจะใช้ลูกฝั่งนี้นะฮะฝั่งหัวล่มนี้นะสวมลงไปฮะใส่แบบกระหัวกระผางฮะ ก็จะเป็นท่านี้เสร็จแล้วจะปล่อยปล่อยฝามันฮะ ให้มันให้ตัวนะครับทีมันก็จะล็อก เฟืองตัวนี้ก็จะเป็น มันก็จะล็อกลูกไว้อย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วเราก็ทำการบรรจุ สิบสอง นัดนะครับใส่เข้าไปให้หมดเลย แบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่ตามไปเลยฮะหายเป็นนัดนะ เราก็จะเราจะปิดฮะ ปิดก็คือปุ่มของมันก็ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็กดเข้าไปให้มันดังกรึบแบบนี้นะครับอ่ะมันก็จะ ทำการล็อกแล้วก็จะมาใส่ จะดึงขาง้าง แบบนี้นะฮะแล้วก็ สวมจากฝั่งขวาเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้จะมีอ่าเป็นลูกยางขาวๆเนี่ยถ้า ลูกยางตัวนี้มันหายหรือหลุดออกไปฮะโม่มันจะหลวมนะครับแต่ถ้ามันมีลูกยางตัวนี้อยู่มันจะแน่นฮะ เราก็จะสวมเข้าไปนะฮะมันก็จะอยู่ของมันแบบนี้นะครับ นะฮะไม่หลุดนะครับ เสร็จแล้วทำการตบกลับนะฮะ นี่ก็พร้อมยิงเลยนะฮะเราจะถ้าเรายังไม่ยิงเราก็กด safe ตัวนี้ไว้ แล้วก็ พอเราจะยิงปุ๊บเราก็เปิด safe แล้วก็ยิง เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะสักหนึ่งนัดนะฮะ นี่นะครับลูกก็วิ่งออกไปแล้วฮะ พอเราจะยิงลูกที่สองเราก็ดึงขาง้างตัวนี้อีกนะฮะ นี่นะครับแล้วลูกที่สองก็จะเข้าไป เอ่อบางท่านที่มือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยเล่นก็ เอ่อพอดึง ดึงขาง้างดึงออกมาแล้ว แล้วดึงมาแบบนี้นะครับ อ่าลูกจะเข้าไปป้อนอยู่ในนี้แล้วนะครับพร้อมที่จะยิงแล้วแต่ตรงเนี้ยลูกแรกเรายังไม่ได้ยิงออกไปเลยพอเราตบกลับออกไปอย่างนี้ปุ๊บลูกจะคาอยู่ในนี้สองอันละแล้วเวลายิงปุ๊บจะยากนะครับ อ่ามันจะ หนักละ มันว่า ลมจะดันไม่ค่อยไปนะครับ ตอนนี้ก็คือยังออกอยู่ วิธีแก้ก็คือสมมุติว่า เราดึง แล้วมันไม่ค้างแบบนี้นะฮะแล้วเราตบกลับปุ๊บ ทีเนี้ยสมมุติว่ามันไม่ค้าง ตัวนี้มันจะกลับเราอย่ามาดึงตัวนี้นะฮะเราจะใช้ตัวนี้ครับตัว ตัวลดค้อนตัวนี้ครับเราสามารถ ย้ายมันกลับมาไว้แบบนี้ได้ครับแต่เราจะไม่ไป ยุ่งกับเข็มละ ทีนี้ บางคนเสียดายลูกที่อยู่ในตรงนี้ จะไม่เล่นละก็คือจะกลับบ้านละอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ใช้ลูกตัวนี้จะคาอยู่ในนี้เรา กด save อย่างนี้ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันดีดกลับหรือมันอาจจะอันตรายได้เราสามารถ ลดตัวนี้ลงได้ครับก็คือเอามือดันไว้แบบนี้ก่อน เสร็จแล้วกด กดยิงฮะกดยิงปุ๊บเราเราก็ค่อยๆปล่อยแบบนี้ครับ มันก็จะ เก็บไว้แบบนี้อนาคตถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเราก็ดึงตัวนี้กลับมาดึงตัวนี้กลับมา แล้วก็เล่นได้เลยลูกมันก็ยังคาอยู่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะฮะ สำหรับท่านที่เคยเล่นแล้วก็ถ้ารู้มือแล้วก็ตามนั้นนะครับไม่มีผลอะไรครับ มีทั้งเบอร์สองและเบอร์สามนะครับโม่ของผม สำหรับ คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ